สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับผมวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเก่งขอนแก่นวัตถุมงคลหลวงพ่อไฉน พอดีมีงานเลี่ยมเข้ามานะครับแล้วก็เป็นรุ่นประสบการณ์มีประสบการณ์ใหม่นะครับ รุ่นนี้คือรุ่นขุนแผนพรายเทพปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับมีผู้ที่ถามหาและบูชา อยากได้วัตถุมงคล รุ่นขุนแผนนะครับโดยจะเป็นเนื้อสีแดงสีฟ้าแล้วก็สีดำสีเหลืองนะครับ นี่จะเป็นแบบงานเลี่ยมเรียบร้อยแล้วนะครับมีประสบการณ์นะครับล่าสุดนะฮะ มาแชร์กันทางวัดนะครับผมก่อนอื่นเลยกับสวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับผมยินดีต้อนรับนะครับเดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับว่ามีวัตถุมงคลอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเส้นทางการติดต่อของเรานะครับเดี๋ยวขอเปิดดูหน่อย นะครับ เส้นทางการติดต่อของผมนะครับเหมือนเดิมนะครับนี่คือเบอร์โทรศัพท์และ ไอ ดี ไลน์ สามารถโทรศัพท์มาได้นะครับท่านไหนที่ไม่เก่งโซเชียลโทรเอาแล้วก็อันนี้ ไอ ดี ไลน์ สามารถเพิ่มเพื่อนได้ทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี นะครับ เก่งคือชื่อเล่นนะครับอันนี้คือชื่อจริงนามสกุลจริง สามารถติดต่อโทรศัพท์ได้เลยนะครับ ท่านไหนที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับตอนนี้ยอดซับเรา ห้าพัน กว่าท่านก็ขอบพระคุณมากที่ติดตามนะครับ นี่คืองานเลี่ยมใหม่สวยๆเลยนะครับ วัตถุมงคลหลวงพ่อไฉนอันนี้อ่าเดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับ ขุนแผนพรายเทพนะครับเป็นขุนแผนทรงพรายเทพนี่นะครับ นะครับ อันนี้คือสุดยอดนะครับแห่งมนต์มหาเสน่ห์นะครับเมตตาชั้นสูงเลยนะครับ เรามีทั้งเนื้อหอมนะเจ้าเสน่ห์โชคลาภมหานิยม อันนี้ทางวัดกดเองครับสร้างเองทุกขั้นทุกตอนนะครับทางวัดออกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับแล้วมีประสบการณ์โดดเด่นขึ้นมานะครับ มีประสบการณ์ขึ้นมานะครับ เห็นว่า วัยรุ่นนะครับไปโดนมานะครับ นี่เลย นะครับ อันนี้คือประสบการณ์ล่าสุดนะครับผมนะครับไปโดนมาครับลูกเก้านะครับ อ่าเป็นลูกซองเก้าเม็ดไม่เกินร้อยเมตรนะครับโดนมาเข้าหน้าอกนะครับไม่เป็นไรนะครับ เขาคล้องเซตนี้เลยชุดนี้เลยนะครับ นี่พกติดตัวตลอดเลยคนนี้นะครับ เป็นขุนแผนพรายเทพ นะครับ นี่เลยนะครับ ชุดนี้นะมีป่าแตกด้วยนะครับ ท่านไหนที่เข้ามาใหม่นะครับฝากติดตามให้ด้วยส่วนท่านไหนสนใจให้รีบทักมานะครับทักมามีสีฟ้านะครับแต่สีแดงนี่จะเป็นงานเลี่ยมเลน งานเลี่ยมเลนจะหนาสวยนะครับ อ่า เซตนี้จะไม่มีกล่องเดิมนะครับเพราะว่ามาเป็นเซตเป็นกล่องนะครับส่วนวัตถุมงคลชิ้นอื่นยังมีนะครับมีอีกนะครับ นี่คือสีฟ้า สีฟ้าสวยๆเลยนะครับ นะครับ งานเลี่ยมนะครับมีสีฟ้าสีดำนี่ยิ่งหายากนะครับสีดำเนี่ยอยู่กับผมหนึ่งองค์ สวยงามมากนะครับนี่คือสีดำ สีแดงนะครับ ส่วนวัตถุมงคลชิ้นอื่นเดี๋ยวเราดูนะครับยังมี ก็ยังพอมีอีกหลากหลายรายการนะครับ ด้านนี้นะครับด้านนี้ก็จะเป็นเป็นเป็นเซตนะครับท่านไหนที่สนใจก็ ทักเข้ามาแล้วก็ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์นะครับที่ สามารถแนะนำผมได้นะครับติชม รายการของเรานะครับเพราะว่าเราก็เสมอว่าเป็นเขาเรียกว่าช่องเผยแพร่บารมีของหลวงพ่อไฉนสามารถ บอกกันได้นะครับหลายๆอย่าง สามารถทักทายกันนะครับส่วนไลฟ์สดคงจะไม่ค่อยได้ทำนะครับเพราะว่าเราจะทำวิดีโอนิ่งสอบถามส่วนท่านไหนที่ยังอยากได้วัตถุมงคลนะครับหลากหลายรุ่นเลยนะครับที่มี ที่มีนะครับมีอีกหลากหลายรุ่น เดี๋ยวจะทำเป็น step นะครับเป็นทำเป็น step ว่ารุ่นนั้นรุ่นนี้สร้างปีไหนบ้างนะครับ สร้างปีไหนบ้างนะครับ อย่างรุ่นต่างๆที่เห็นอยู่เบื้องหน้านะครับก็ มีทั้งเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินเนื้อ อ่าเขาเรียกว่ามีเนื้อทองแดงนะครับมีทั้งเหรียญหล่อ มีหลากหลายเลยนะครับ วันนี้ก็มา ประชาสัมพันธ์ให้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ส่วนขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยนะครับผมก็วันนี้แค่นี้ก่อนละกันส่วนท่านไหนที่อยากได้รีบทักเข้ามานะครับเพราะว่าเซตนี้ผมก็เพิ่งได้มาเหมือนกันนะฮะ ก็คือน่าจะหมดนะครับ ท่านไหนที่อยากได้ก็ยินดีนะครับทักทายเข้ามาวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ